สวัสดีครับแม่สวัสดีครับวันนี้โก้ก็มา ตัดหญ้านะแม่ วันนี้เรา ไม่ได้เอารถใหญ่นะครับ เราก็จะ ใช้รถเข็นนะครับมาตัดแถวใกล้ๆใกล้ๆปางนี่แหละนะครับเพราะว่าเราต้อง เดินเอานะครับต้องเข็นเอานะครับ ก็ไม่ไกลอ่ะแม่ประมาณ500 เมตรประมาณนี้แหละ ถ้าไม่ได้เอารถใหญ่นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ก็ยังไม่มีนะแม่ ก็จะ เดี๋ยวก็จะเข็นขึ้นโนน ก็จะ ขึ้นโนนตรงนี้ไป ลงเนินนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นเที่ยวที่สองครับแม่นะครับเที่ยวสองนะครับเพราะว่า เที่ยวหนึ่งก็ให้กิน กลางวันนะครับเที่ยวนี้จะให้ไว้กินกลางคืนกับสับปะรดนะครับ ป้าย ก็รถเข็นใหม่ก็ จะลื่นหน่อยนะครับ ครับตอนนี้ก็ มาถึงปางนะครับผม พอดีก็มันตรงที่เราอยู่มันเป็นเนินนะครับก็จะเข็นไม่ยากเท่าไหร่นะครับได้ดึงไว้นะแม่ นะครับ อันนี้เราก็จะเอาไป เข้าร่มเอาไว้ก่อนให้กินตอนเย็นนะครับ ป้ายติดเบรกไว้ด้วย โน่นนะครับ บ้านอยู่ข้างในนู่น นะครับ เที่ยวหนึ่งเอาไปไว้ข้างในแล้วนะที่ทำงานนะครับให้กินตอนกลางวัน ก็ไม่ได้ราม่าอะไรนะครับแม่นะครับก็อยากให้เห็นนะครับ ก็ไม่คิดว่า มันจะมาถึงจุดนี้นะครับผมจุดต้องมาเดินเข็นหญ้านะครับ เมื่อ10 ปีก่อนนะครับเดี๋ยวโก้เล่าให้ฟังครับเมื่อ10 ปีก่อนครับ ตั้งแต่ควานโก้มาใหม่ๆนะครับ เราก็มีมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่นี่ต้องมีมอเตอร์ไซค์มีรถพ่วงนะครับ แล้วก็มีคุณตาท่านหนึ่งนะครับอายุประมาณ60นะครับ ประมาณ60 แกก็จะ ใช้รถเข็นนี่แหละ นะครับ เดินเอานะครับ ทุกเช้านะครับผมจะไปแต่เช้านะครับ ซึ่ง พวกควานทั้งหลายก็จะขี่มอเตอร์ไซค์สวนแกไปทุกวันนะครับ ผ่านแกไปทุกวันนะครับ แล้วก็มอง หนึ่งในนั้นก็คือโก้ นะครับ ที่มองเฮ้ยตาทำไม ไม่เอารถ มอไซค์ ก็หลายๆวันนะครับ ควานโก้ก็เลย ถามนะครับ ถามคุณตาว่า นี่ น้องอิงก็เพิ่งตื่น นะครับ เดี๋ยวเล่าต่อในไลฟ์สดนะครับ